โอเคครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกคนนะครับกลับมาพบกับผมพล MotoRival เช่นเคยในวันนี้ เราอยู่กันที่งาน Back on Track ครับของทาง Millennium Auto ซึ่งได้จัด display รถนะครับ ทั้งในส่วนของรถ BMW Motorrad BMW แล้วก็จะมี Mini ด้วยฮะ เอาเป็นว่าตอนเนี้ยเขาจัดอยู่ที่ใจกลางห้าง Central World ถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ 30 มิถุนายนก็เดี๋ยวผมจะขอพาดูรถที่เขานำมา display ในงานนี้และมีโปรโมชั่นอะไรกันบ้าง ก็เดี๋ยวตามมารับชมกันได้เลย โอเคครับ แล้วตอนนี้นะครับผมอยู่กับคุณกิฟต์ซึ่งเป็นเพื่อนผมเอง แล้วก็เป็นเซลล์ของ
สวัสดีค่ะ
Millennium Auto ครับ ดูในฝั่งของ motorrad เดี๋ยวผมจะรบกวนให้คุณกิฟต์นะครับ พาชมรถ
อ่ะ
ทั้งหมด 4 รุ่นตรงนี้หน่อย แล้วก็ถ้ามีโปรโมชั่นอะไรก็แนะนำได้เลยครับ
ค่ะ โอเค ก็วันนี้ทาง motorrad นะคะ ได้นำรถมาโชว์ทั้งหมด 4 โมเดลด้วยกัน ก็คือมีทั้งหมด 4 สไตล์เลย จะมี Sky Scooter แล้วก็มี Heritage นะคะ Sport แล้วก็ Adventure เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ตัว C400X กันก่อนเลย ตัวนี้จะเป็น High Scooter ของทาง BMW motorrad ค่ะ เครื่องยนต์จะอยู่ที่ 350 เนาะในพิกัด 400 cc ต้องบอกเลยอย่างที่ทุกคนเห็นทำไมราคาถึงแพง ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นจอสี TFT ค่ะ
นี่ฮะ
นี่ที่เห็น แล้วก็ที่สำคัญสามารถต่อแอปพลิเคชันผ่านโทรศัพท์มือถือได้ มี Navigation มี Media แล้วก็มี Telephone ก็คือต่อบลูทูธแล้วก็เชื่อมต่อโทรศัพท์เข้ากับตัวรถได้เลย
เรียกง่ายๆนะครับก็คือในแบบฟังก์ชันของรถยนต์เลยนะฮะ
ค่ะ ถูกต้อง แล้วก็ใต้เบาะที่สำคัญเลย สามารถเก็บสัมภาระได้ ถ้าใส่หมวกกันน็อกตอนขับขี่รถไม่อยากถือหมวก สามารถเก็บได้ มี flex case ค่ะของ BMW ใช่ แล้วใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้อีกหนึ่งใบ
นี่
ครึ่งใบด้านหน้าได้อีกหนึ่งใบค่ะ
แล้วสังเกตตรงนี้ครับโช้คของเขานี่ต้องเรียกว่าค่อนข้างแข็งแรงเนาะเพราะถ้าเกิดอย่างแบรนด์อื่นที่เป็น
ใช่
big scooter เนี่ยมันจะเป็น step ขั้นแล้วมันจะดูค่อนข้างก๊องแก๊งมาก อันนี้แข็งแรงจริงฮะเป็นโช้คอัพเลย
<laughs> แล้วก็เบาะจะเป็นเบาะ comfort seat ด้วยอ๋อก็ช่วงล่างค่อนข้างดีค่ะ ระบบเบรกก็จะเป็นแบบ Radial Mount นะคะ แล้วก็ต้องบอกก่อนเลยว่าแคมเปญตอนนี้พิเศษสุดๆเลยค่ะสำหรับในงาน Back on Track by Millennium Auto ตอนนี้ดอกเบี้ย
ยังไงบ้างครับผม
0%
โอ้
ใช่ ลูกค้าสามารถออกรถโดยที่ไม่มีดอกเบี้ยได้ แล้วก็ผ่อนได้สูงสุดนาน 60 เดือนเลย
น่าสนใจมากทีเดียว
ค่ะต้องบอกเลยว้าวมากๆสำหรับตัว C400X ก็คือถ้าสนใจหน้าร้านลิฟแก้วเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
ต้องลองมาดูกัน
ถึงวันที่ 30 มิถุนายนเนาะในตัวไฮไลท์ต่อไป เดี๋ยวกิ๊บพาไปดูตัว Adventure ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวพี่ยักษ์ใหญ่ของ BMW ตัว Adventure ต้องบอกเลยว่าใครๆก็ฝันถึง
ใช่
ใช่เพราะเป็นรถสาย Adventure ที่จบที่สุดแล้ว บอกอย่างนี้
เรียกว่าสุดสาย adventure ของเขาแล้วล่ะ
<laughs> สุดสาย ถูกต้องใช่ ตัวนี้ฟังก์ชันก็คือโช้คไฟฟ้าค่ะ ทั้งหน้าและหลัง
อ๋อเป็นตัว GSA ใช่ไหมครับคันนี้
เนาะเป็นตัว GSA ใช่ค่ะ ตัวรถก็จะมาพร้อมกับ Crash Bar Spotlight เลย แล้วก็กุญแจ keyless หน้าจอสี TFT เหมือนกัน แล้วก็ฟังก์ชันในการขับขี่ตัวนี้จะมี Cruise Control เข้ามาเพิ่มเติมด้วยสำหรับการเดินทางที่แท้จริง
เน้นแบบขี่สบายเลยฮะ
ใช่ คือลูกค้าขี่รถไปต่างจังหวัดเนี่ย ถังใหญ่ขี่ไปเชียงใหม่ไม่ต้องเติมน้ำมันเลย ถังเดียวถึงแน่นอนค่ะ
แล้วก็คันนี้นะครับจริงๆอ่ะน้องจอน MotoRival เราเนี่ยได้ไปทดสอบแล้วด้วยบอกว่าติดใจมากชอบมากเห็นคันใหญ่ๆอย่างเงี้ยแต่ขี่ค่อนข้างสบายแล้วถ้าขี่เป็นเนี่ยนะครับถือว่าคล่องตัวพอสมควรเอาว่าถ้าใครยังไม่ได้ดูรีวิวเดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ลิงก์ตัวไอเดี๋ยวลองเข้าไปชมกันได้นะครับ
ถ้าใครติดใจก็แวะมาดูตัวรถตัวจริงได้ค่ะ
ใช่
สามารถสัมผัสตัวจริงได้ ก็แคมเปญตัวนี้พิเศษสุดๆเลย ราคาของ GS ถูกปรับลงมาแล้ว
อืม
จาก 1,174,000 ตอนนี้เหลือ 1,105,000 บาท เนาะราคาพิเศษมากๆ ถูกต้องราคาตอนนี้ แล้วก็แคมเปญในงาน ต้องบอกเลยว่าฟรีจดทะเบียนพรบประกันภัยชั้นหนึ่ง แล้วก็ไม่พอค่ะ ฟรี BMSI อีก 3 ปีหรือ 30,000 กิโล
อ่า
ฟรีปี๊บใส่สัมภาระให้ด้วย
โอ้คือครบจบ
จบทุกอย่างใช่
ทีเดียว
ดาวเริ่มต้นเพียง 5%เท่านั้นเนาะสำหรับใครที่กำลังหารถ adventure ในการเดินทางอยู่ก็แนะนำให้มาดูได้ค่ะ ตัวต่อไปเดี๋ยวกิ๊บพาไปดูตัวสปอร์ต ตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นเรือใช่ superbike เรือธงตัว
ซุปเปอร์ไบค์แล้วนะเรือธงของเขาเลย
S1000 RR ค่ะ
กิฟก็ขี่แล้วเนาะ
ขี่แล้วเรียบร้อยใช่ถูกต้อง
ใช่เราก็ไปขี่กันมาแล้วนะที่แท็กโอ้เป็นรถที่เทคโนโลยีจัดเต็มหล่อแล้วก็แรง คือเรียกว่าสุดคันหนึ่งอะครับในฝั่งของที่เป็นเครื่องยนต์4สูบเรียงแล้วกันเนาะ
ถูกต้องใช่ control รถค่อนข้างง่ายด้วยค่ะ
ใช่
แล้วก็โหมดการขับขี่ของเขาเนี่ยเอาใจเรื่องของความเร็วและความปลอดภัยค่ะ หน้าจอสี TFT เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวโช้คไฟฟ้าทั้งหน้าและหลังเลย แคมเปญพิเศษเลยสำหรับในงานนี้ สำหรับตัว S1000 ก็จะฟรีจดทะเบียนพรบประกันภัยชั้นหนึ่งค่ะ และ BSI 3 ปีหรือ 30,000 กิโล อีกครั้งยังไม่พอฟรีหมวกกันน็อกให้อีกใบหนึ่ง บอกเลยว่าจุกจุกแน่นอนสำหรับแคมเปญในงานนี้
จัดเต็มมาก แล้วหมวกกันน็อกนี่เป็นของทาง BM บริวารโดยตรงด้วยเลย
ถูกต้องใช่ค่ะ เป็นหมวกกันน็อกเต็มใบเลยของ BMW เนาะ ก็ใครสัมผัสตัวจริงได้แวะมาค่ะ ลองมาคร่อมดูลององศาตัวรถได้ เดี๋ยวกิ๊บพาไปดูตัวสุดท้ายไฮไลท์เลย
คันสุดท้ายคันนี้เพิ่งเปิดไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมาเนาะ
ถูกต้องใช่ค่ะ ตอนนั้นเพิ่งเปิดตัวเริ่มมีรถส่งมอบแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็น
สื่อหลายเจ้าก็ไปทดสอบกันแล้วด้วย
ถูกต้องใช่ ตัวนี้เป็น R18 ค่ะ ตัวรถตัวนี้ต้องบอกเลยว่านำเข้าจากเยอรมันทั้งคัน เครื่องยนต์เป็นบล็อกบ็อกเซอร์ที่ใหญ่ที่สุดของ BM ตอนนี้แหละ 1,802 ซีซี แล้วก็
เป็นสองสูบนอนเนี่ย
ใช่ ดีไซน์ของเขาเราจะเห็นว่ามันจะค่อนข้างคลาสสิกนิดนึง
ใหญ่มาก
ก็ย้อนยุค ค่ะ แต่ว่ายังมีเทคโนโลยีเพิ่มเติมเข้าไป ซึ่งทาง BM ก็ใส่เทคโนโลยีเข้าไปเป็นกุญแจ keyless มีโหมดการขับขี่
3 โหมดใช่
มี ถูกต้อง Rain Roll Lock ค่ะใช่
โรล็อก ไม่เพียงเท่านั้นต้องบอกว่ามีเกียร์ถอยหลังด้วยนะครับ
ถูกต้อง เห็นรถน้ำหนักเยอะๆอย่างนี้เขามีเกียร์ถอยหลังเข้ามาให้ค่ะ
ใช่
โดยที่เราไม่ต้อง รู้สึกว่าเราต้องใช้น้ำหนักเยอะ ต้องมีคนช่วยในการถอยหลัง ตัวนี้เขามีระบบตัวเกียร์ถอยหลังเข้ามาให้เลย ดีไซน์ตัวรถก็จะเป็นเพลาขับแบบเพลาเปลือย เป็นเพลาแบบเปลือยค่ะ เวลารถขับขี่อยู่ตัวเพลาตัวนี้ก็จะหมุนให้เห็นเป็นเอกลักษณ์ของตัวรถเลย ใช่แคมเปญพิเศษเหมือนกันตัวนี้ก็ต้องบอกก่อนตัว First Edition เนี่ยรายการผลิตจะหยุดเดือน 7 ค่ะทั่วโลก ซึ่งตอนนี้ถ้าใครสนใจยังจับจองได้อยู่ตัว First Edition นะคะ แล้วก็สักพิเศษในงานนี้จะฟรีกล่อง Welcome Box ของ BMW R18 ด้วยอีกหนึ่งใบ Welcome Box ตัวนี้ก็จะมีโลโก้ของ BMW ค่ะ ตัวนี้ที่สามารถที่ให้เราเปลี่ยนได้ จะมีให้หนึ่งชุด แล้วก็มีหมวกแกร็บมี History Book แล้วก็มีตัวหัวเข็มขัดค่ะ ที่ลูกค้าสามารถเก็บสะสมได้ ก็หากใครสนใจแวะเข้ามาดูตัวจริงได้ที่หน้าร้านลิฟแก้วนะคะเซ็นทรัลเวิลด์ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 ค่ะ ก็ฝากไว้ประมาณนี้
โอเคครับแล้วเดี๋ยวต่อมาผมขอพามาดูฝั่ง4ล้อกันอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับก็เริ่มกันที่คันนี้เลยครับถือว่าเป็นรถไฮไลท์ของ BMW นะครับก็คือเป็นตัวซีรีส์2ครับรหัส 220i Gran Coupe Sport คือคันนี้เนี่ยก็คือเรียกง่ายๆเป็นซีรีส์2โฉม4ประตูที่น่าสนใจคือเขาทำราคาตอนเปิดตัวครับเนื่องจากมัน CKD ในบ้านเราเพียงแค่ล้านปลายๆเท่านั้นครับคันนี้เริ่มไม่ถึง2ล้านครับก็ถือว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาเป็นเจ้าของรถเยอรมันนะครับส่วนคันอื่นเนี่ยก็จะมีตระกูลพวกซีรีส์5ครับผมซีรีส์4ที่เป็นคูเป้แล้วก็ตัวซีรีส์3รวมไปถึงX นะครับตัว X ก็ X1 กับ X3 ครับซึ่งเป็นรถ SUV ทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยเขาจะแต่งชุดแต่งของ M Sport ทั้งหมดเลยนะครับทั้ง ซีรีส์5ซีรีส์3แล้วก็ X ทั้ง2รุ่นกับตัวซีรีส์4ครับผมเอาละครับแล้วก็ทางฝั่ง mini นะครับก็จะมีมา display ด้วยกัน2คันซึ่งคันนี้ถือเป็นไฮไลท์ของเขาครับก็คือตัว mini ที่เป็น electric ครับหรือว่ารถไฟฟ้า 100% นะครับเพิ่งเปิดตัวไปไม่นานฮะกับโฉมที่เป็น 3 door hatchback โอเคครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นตัว Paddy Hopkirk Edition จะเป็นโฉม Hatch 3 ประตูเช่นเดียวกัน ก็จบลงไปแล้วนะครับกับงานในวันนี้ถ้าเพื่อนๆสนใจก็อย่าลืมครับมารับชมได้ถึงสิ้นเดือนนี้วันที่ 30 มิถุนายนนะครับที่ลานบริเวณลิฟต์แก้วเซ็นทรัลเวิลด์ครับผมสำหรับในวันนี้ผมพล MotoRival ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ